เรื่องนี้ฟังกันหนุกๆนะครับ เพราะเป็นเรื่องเล่าให้กันฟังสนุกๆของคนเฒ่าคนแก่อารมณ์ดีสมัยก่อน เป็นเรื่องเล่าที่เล่าให้กันฟังคลายเครียดครับ เป็นเรื่องของนางไม้ในป่า ตอนเทศกาลพวกเขาทำอะไรบ้าง มาลองฟังกันดูครับ ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ป่านี้เป็นป่าใหญ่ ป่าโบราณ ปีหนึ่งปีหนึ่งแทบจะไม่มีคนเดินย่างกรายเข้าไป เพราะว่าป่าแห่งนี้ได้ชื่อว่า อาถรรพ์แรง ผีแรง นางไม้ดุเหลือเกิน ดังนั้นชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง จึงเลือกที่จะไม่เข้าไปดีกว่า เพราะเสี่ยงต่อการเป็นไข้หัวโกรน อีกอย่างป่ารอบๆก็อุดมสมบูรณ์ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเข้าไปหาของป่า ล่าสัตว์ในป่าอาถรรพ์แห่งนี้ แต่ก็ยังมีกลุ่มคนที่เดินทางมาจากต่างถิ่น ที่ไม่เชื่อเรื่องความแรงของป่าแห่งนี้ เข้าไปเที่ยวหายิงสัตว์ป่า หาความสำราญกัน ปีใหม่ในปีนี้ก็เหมือนกัน พวกเขาเป็นนักเดินทางท่องป่าชาวเมือง ที่อยากได้รับธรรมชาติแท้จริง ที่ไม่ใช่ควันหรือแสงสีที่พวกเขาคุ้นเคย พวกเขาที่มาเป็นชายฉกรรจ์สี่คน ชื่อจักร กาย สอน และเอ็ม พวกเขามาพร้อมกับพรานต่างถิ่น เป็นหนุ่มใหญ่วัยกลางคน ร่างกายกำยำแข็งแรง ชื่อคำ พวกเขาผ่านเข้ามาหาแลกของจำเป็น ที่จะต้องใช้ในป่า สำหรับการนอนอยู่ในป่า สี่ห้า วัน เมื่อชาวบ้านรู้ว่าพวกเขาจะเข้าไปในป่าอาถรรพ์นั้น ชาวบ้านหลายคนได้ห้ามพวกเขาไว้ว่า เข้าป่าอื่นเถอะ ป่ารอบๆก็ได้ บรรยากาศป่าเขาได้เหมือนกัน แต่จะปลอดภัยกว่า แต่พวกเขาไม่เชื่อ เช้าวันต่อมา พวกเขาก็เดินทางเข้าป่าอาถรรพ์ ป่าใหญ่นั้นตั้งแต่เช้าตรู่ เมื่อทั้งห้าหนุ่มเดินย่างกรายเข้าไปในป่าอาถรรพ์ พวกเขาทุกคนก็เกิดอาการหนาวสะท้านขึ้นทั่วร่างกาย มันเป็นอาการเหมือนขนลุก แต่มันเย็นเยือก เหมือนเดินผ่านห้องแช่แข็งขนาดใหญ่ อะไรประมาณนั้นครับ ไม่บรรยากาศมันหนาวขนาดนี้วะ สอนพูดขึ้น เพื่อนที่มาด้วยก็ตอบไปเกือบพร้อมกันว่า นั่นดิ แต่พรานที่นำทางมานั้น ดูสีหน้าเปลี่ยนไปทันที พูดกับสี่หนุ่มขึ้นว่า เราออกจากป่าตอนนี้ยังทันนะครับ พูดจบก็มองหน้านายจ้างหนุ่มชาวกรุงทั้งสี่คน เพื่อถามความเห็น แต่หนุ่มๆทั้งสี่ก็ตอบเกือบพร้อมกันว่า ไปต่อ แล้วกายก็พูดขึ้นว่า อากาศดีแบบนี้ในเมืองที่เราอยู่ไม่เคยมี พูดจบก็ใช้มือผลักหลังพรานนำทางเบาๆ ให้เดินนำทางเข้าไปในป่าต่อไปอีกครับ เที่ยงทุกคนพักกันที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เป็นต้นพะยอมใหญ่เป็นร้อยปี กิ่งใบร่มครึ้ม โคนต้นพะยอมต้นนี้จึงเย็นสบาย อากาศสดชื่นเป็นที่สุด เมื่อกินข้าวกินปลา พักผ่อนกันหายเหนื่อยแล้ว หนุ่มทั้งห้าก็เริ่มเดินทางต่อไปอีก กะว่าอีก สองสาม ชั่วโมง ค่อยหาที่พักแรมเหมาะๆพักกันในคืนนี้ แล้วนักผจญภัยทั้งห้าคน ก็ได้ที่พักกลางป่าใหญ่ เป็นลานหินสูงขึ้นจากพื้นประมาณเมตรกว่าๆ ติดกับลานหินนี้ เป็นโขดหินสูงขึ้นประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เมตรได้ เป็นเหมือนกำแพงระวังหลัง เพิ่มความปลอดภัยได้เป็นอย่างมาก ล้อมรอบลานหินนี้ เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ๆ สี่ห้า คนโอบ สูงตระหง่านล้อมรอบ เพิ่มความอุ่นใจและปลอดภัยขึ้นไปอีก ทุกคนเลือกบริเวณชิดกับผนังหินเป็นที่นอน เมื่อกินข้าวกินปลา จัดเวรจัดยามกันเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็เตรียมตัวพักผ่อนกัน เพื่อจะได้มีแรงลุยป่าให้สาแก่ใจกันในวันพรุ่งนี้ ยามผลัดแรกเป็นของจักร จักรนั่งอยู่หน้ากองไฟกองใหญ่ที่ก่อไว้กลางลานหิน ขณะที่จักรกำลังนั่งจ้องมองไฟที่เผาไหม้ฟืนอยู่นั้น จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงแว่วๆของหญิงสาวหลายคน ที่หยอกล้อกัน หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน เขาพยายามเพ่งมองฝ่าความมืดออกไป แต่ก็มองไม่เห็นอะไร เห็นแต่ความมืดในป่าใหญ่ที่ครอบคลุมไปทั่ว ฝ่ายทางเจ้าของเสียงที่หยอกล้อกันอยู่นั้น พวกเธอเป็นนางไม้ห้านางในป่าใหญ่แห่งนี้ ทุกนางอยู่ในชุดไทยโบราณเปิดไหล่กันทั้งหมด นางแรกอยู่ในชุดสีแดงสดสวยงามสดใส หน้าตางี้สวยแบบไม่ต้องบรรยาย เธอคือนางตะเคียนนั่นเอง นางที่สองชุดสีเขียวเข้ม หน้าตาก็สวยงามไม่แพ้กัน เธอคือนางตานี นางที่สามชุดสีชมพูอ่อน หน้าตาสวยงามอ่อนหวาน เธอคือนางพยอม นางที่สี่ชุดสีขาวลายเยื่อไม้ หน้าตาก็สวยไม่แพ้ใครเหมือนกัน เธอคือนางตะแบก นางสุดท้าย อยู่ในชุดไทยสีเหลืองอร่ามตา ดูสวยสดงดงามเป็นยิ่งนัก เธอคือนางไม้ต้นคูน ทั้งห้านางเดินคลอเคลีย หยอกล้อกันมาอย่างสนิทสนม เพราะพวกเธออยู่ในป่านี้มาเกือบพร้อมกัน จึงเป็นเพื่อนรักกันมาเป็นร้อยๆปีแล้ว เมื่อพวกเธอเดินมาถึงลานหิน ที่เป็นที่ประชุมเม้ามอยของพวกนาง ก็มองเห็นหนุ่มๆห้าคน มาอยู่ในที่ประจำของพวกเธอซะแล้ว จึงทำให้ทั้งห้านางไม่พอใจ นางตะเคียนจึงพูดขึ้นว่า จับหักคอให้หมดเลย บังอาจมานอนในที่หวงห้ามของพวกเรา พูดจบก็ยื่นมือยาวๆออกไป หมายจะทำตามที่ตนเองพูดไว้ แต่ทั้งสี่นางก็พูดห้ามขึ้นว่า อย่าพึ่งเลยแม่นางตะเคียน จะปีใหม่แล้ว พวกเรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่า ป่านี้ยิ่งหาคนเข้ามายากอยู่ นี่เป็นโอกาสดีแล้ว ที่พวกเราจะได้หายเหงาบ้างอะไรบ้าง แล้วแผนการกลั่นแกล้งคนของนางไม้ทั้งห้าก็เริ่มขึ้น ทั้งห้านางเอาหัวชนกัน ประชุมวางแผนกันจนตกลงกันได้เรียบร้อย นางพยอมก็พูดขึ้นว่า พวกเราเริ่มทำตามแผนได้แล้ว เมื่อพูดจบ ชุดที่พวกนางใส่อยู่ ก็กลายเป็นชุดของหญิงชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่คนเขาใส่กัน ขณะที่จักรกำลังนั่งสับประงกอยู่นั้น ข้างหน้ากองไฟก็มีเสียงร้องของหญิงสาวหลายคน มาขอความช่วยเหลือขึ้น เสียงนั้นดูหวาดวิตก หวาดกลัว ร้องกรีดวีดวาย พร้อมกับมีเงาตะคุ่มตะคุ่ม ห้าเงาวิ่งเข้ามาที่ลานหินนั้น จักรลุกขึ้นถือปืนลูกซองวิ่งเข้าไป ปลุกทุกคนที่กำลังหลับอยู่ นักผจญภัยทั้งหมดเมื่อลุกขึ้นมาได้ ก็หยิบอาวุธที่เป็นลูกซองเดี่ยวประจำมือของตนเองขึ้น เพื่อระวังภัย ไม่นานหญิงสาวทั้งห้าคนก็วิ่งเข้ามาที่ลานหิน และกำลังจะวิ่งเข้าไปหาทุกคน พรานนำทางก็ตะโกนขึ้นไปว่า หยุด หยุดอยู่ตรงนั้น ทั้งห้าสาวหยุดยืนทำหน้าตระหนกตกใจอยู่ข้างกองไฟ เมื่อแสงไฟกระทบรูปร่างหน้าตาของหญิงสาวทั้งห้าคน หนุ่มๆทั้งหลายถึงกับกลืนน้ำลายลงคอฝืดๆ เพราะหน้าตาของแต่ละนางนั้น ยังกับนางฟ้าที่เขาเล่ากันมาว่า สวยหยดย้อย หยาดฟ้ามาดินเลยทีเดียว แล้วพรานนำทางก็ทำลายความเงียบด้วยการพูดขึ้นว่า มีอะไรเหรอ พวกเธอเป็นใคร ทำไมมาอยู่ในป่านี้ ค่ำค่ำมืดมืด เมื่อพรานนำทางพูดจบ ก็มีเสียงหวานแว่วตอบออกมาจากกลุ่มสาวงามเหล่านั้นว่า พวกเราอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆนี้เองจ้ะ อยู่ทางฟากเขาลูกโน้น พ้นป่านี้ไปก็จะเป็นหมู่บ้านของเราจ้ะ เราเข้ามาหาสมุนไพร ค่ำมืดเลยหาทางกลับบ้านไม่ได้ และโดนเสือไล่มาจ้ะ ช่วยพวกเราด้วย พูดจบก็มีเสียงเสือคำรามขึ้นก้องป่า ซึ่งจริงๆแล้ว เสือที่ร้องขึ้นก็เป็นบริวารของพวกนางไม้เองแหละ แล้วมายาหญิงร้อยเล่มเกวียนก็ปรากฏ ทั้งห้านางทำเป็นร้องวีดวาย ตกใจกลัวสุดขีด บางนางถึงกับทำเป็นตัวสั่นงันงก เห็นไหมครับ มายาหญิงร้อยเล่มเกวียน ใช่ว่าจะมีแต่กับคนซะเมื่อไหร่ ผีสาวก็หาได้น้อยหน้าไม่ หนุ่มทั้งสี่คนยกเว้นพรานนำทาง วิ่งออกมาหาหญิงสาวเหล่านั้น โดยพวกเขาหลงเสน่ห์ความงามของสาวๆทั้งห้าซะแล้ว ถ้าจะให้เลือกก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใคร เพราะสวยไม่แพ้กันเลย ทั้งสี่จ้องปืนออกไปทางป่าที่ได้ยินเสียงเสือคำรามมา สักพักก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ไม่มีเสือตามมา ป่าทั้งป่าเงียบสนิท แมลงสักตัวก็ไม่มีร้องกล่อมไพรเลย ทั้งสี่หนุ่มก็เริ่มหันมาสนใจสาวสวยทั้งห้า แล้วนางตานีที่อยู่ในชุดชาวบ้านสีเขียว ก็ทำท่าล้มลง เหมือนว่าที่ขาเจ็บมีแผลเลือดไหลออกมา หนุ่มทั้งสี่รีบวิ่งเข้าไปพยุงเธอขึ้น ยิ่งได้เข้าใกล้ หนุ่มๆยิ่งหลงเสน่ห์ของหญิงสาวทั้งห้ามากขึ้น เพราะกลิ่นอันหอมหวน ชวนหลงไหลที่พวกเขาไม่เคยได้กลิ่นที่หอมแบบนี้มาก่อนเลย เอ็มก็ถามขึ้นว่า น้องสาวบาดเจ็บเหรอ ให้พวกเราดูแผลหน่อยสิ นางตานีในลุคของหญิงชาวบ้านก็ทำท่าเขินอาย บอกว่า แผลอยู่โคนขา ฉันไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ทำชะม้อยชะไม้ชายตา เหมือนเขินอายซะเต็มประดา เมื่อเหล่านางไม้ทั้งสี่เห็นนางตานีเล่นเกินหน้าเกินตา นางพยอมก็ล้มลงบ้าง แต่จริตจะกล้านสู้นางตานีไม่ได้หรอก แต่ก็พอได้ พร้อมอุทานออกมาเบาๆว่า โอ๊ย เวียนหัวจังเลย แล้วก็ทำท่าเหมือนจะล้มลงไปกองกับพื้น จักรีบเข้ามาโอบอุ้มประคองเธอไว้ในอ้อมแขน แล้วก็ถามว่า น้องสาวเป็นอะไร นางพยอมในร่างของหญิงสาวชาวบ้านก็เลยบอกไปว่า พวกฉันไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเลย หิวจนจะเป็นลมอยู่แล้ว อ้าว สองนางนี่ เล่นเกินหน้าเกินตาเพื่อนแล้ว นางไม้สามนางคือ นางตะเคียน นางต้นคูณ และนางตะแบะ มองหน้ากัน แล้วก็ส่งกระแสจิตถึงกันไปว่า สองนางนี่สตรอเบอรี่ได้ใจจริงๆ เราจะเอาไงดี นางต้นคูณส่งกระแสจิตถามเพื่อนนางไม้ทั้งสอง นางตะเคียนจึงส่งกระแสจิตตอบทั้งสองนางไปว่า งั้นเราก็เล่นกับพวกเขาหน่อยก็แล้วกัน พูดจบนางตะเคียนก็ร้องโอ้ย ขึ้นพร้อมกับเอามือกุมหน้าตัวเอง นั่งคุกเข่าลงร้องโหยหวนไปว่า เจ็บปวดเหลือเกิน ช่วยด้วย หนุ่มกายกับหนุ่มสอน รีบวิ่งเข้ามาหมายโอบประคองสาวสวยชุดแดงนี้ไว้ในอ้อมกอดบ้าง แต่แล้วทั้งสองก็ต้องหยุดเบิกตาโพลง เพราะว่า สาวสวยชุดแดงยกมือที่ปิดหน้าออกมา พร้อมกับมีลูกกลมๆสองลูกวางอยู่บนฝ่ามือของเธอ แถมมีน้ำเหลวๆสีแดงอาบฉานไปทั่วทั้งสองมือ สอนกับกายจ้องมองสิ่งที่อยู่ในมือของเธอ แล้วก็ร้องออกมาพร้อมกันว่า ลูกตา สอนกับกายถอยหลังออกห่าง ไปทางพรานนำทางที่ยืนจ้องมองอยู่ หนุ่มทั้งห้าคนรวมทั้งพรานนำทาง จ้องมองไปทางสาวชุดแดงพร้อมกัน แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย สาวชุดสีเหลือง หรือนางต้นคูณ ก็ยื่นมือยาวๆ ไปจับที่ลูกตาของนางตะเคียน แล้วก็ยัดเข้าไปที่เบ้าตาของเธออย่างรวดเร็ว ทั้งห้าหนุ่มร้องเฮ้ยออกมาพร้อมกัน ไอเอ็มและไอจักรที่โอบสาวชุดเขียวและชุดสีชมพูอยู่ ก็ก้มหน้าลงไปมองสาวสวยที่ตัวเองกอดอยู่ และหวังว่าสองสาวจะยังมีสภาพเหมือนเดิมไม่แปรเปลี่ยน เมื่อก้มหน้าลงมามอง สองหนุ่มถึงกับถอนหายใจยาวๆออกมา เพราะสองสาวยังสวยและหอมเหมือนเดิม แต่ลมหายใจที่ทอดถอนยังออกมาไม่หมดเลย สาวชุดเขียว ที่ไอเอ็มโอบกอดอยู่ ก็เอามือไปจับที่ขาของตัวเองที่บอกว่ามีแผลบาดเจ็บ แล้วก็กระชากขาของตัวเองหลุดติดมือออกมา ยื่นให้หนุ่มเอ็มทันที พร้อมกับพูดว่า แผลอยู่ตรงโคนขานี่เองจ้ะ เมื่อไอเอ็มเห็น มันก็โยนเธอลงพื้นทันที เสียงดังพลัก ซึ่งถ้าเป็นคน ก็คงจะจุกหน้าดูทีเดียว ร่างของนางตานีเหมือนจะกลิ้งหลุนๆทำท่าว่าจะตกไปจากลานหิน แต่สาวชาวบ้านชุดขาวหรือนางตะแบกก็ยื่นมืออันยาวไปโอบจับเธอไว้ แล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่ง ไปคว้าเอาขาที่เธอถอดออกมา คืนให้ใส่ไว้เหมือนเดิม ตอนนี้ทั้งห้าหนุ่ม มีอาการเหมือนจะเป็นลมไปจริงๆ ไอ้จักรที่อุ้มสาวชุดสีชมพู หรือนางพยอมอยู่ ตอนนี้รู้ชะตากรรมของตัวเองแล้ว เพราะเธอเอามือโอบเอวของเขาไว้แน่น เพราะกลัวว่าจักรจะโยนเธอกลิ้งไปเหมือนกับนางตานี จักรพยายามผลักเธอออกไป แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะผลักยังไง เธอก็ไม่หลุดออกไป เกิดความโกลาหลขึ้นในลานหินกลางดึกคืนนั้น ถ้ามีคนผ่านมาทางลานหินนี้ จะได้ยินเสียงร้องโหยหวนของชายหนุ่มทั้งห้า ร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เพราะนางไม้ทั้งห้าตอนนี้กลับมาอยู่ในชุดไทยประจำต้นไม้ของตน แต่ว่าหน้าตานั้นอย่าให้บรรยายเลยครับ นางไม้ทั้งห้าตอนนี้ยืนสูงตระหง่านเทียมยอดไม้ ตาแดงก่ำ ผมยาวลากดิน ยืนจ้องมองหนุ่มทั้งห้า พร้อมหัวเราะออกมาพร้อมกันอย่างเยือกเย็น เช้าแล้ว ไก่ขันระงมไปทั่วป่า ณ ลานหินกลางป่าใหญ่ พรานนำทางสะดุ้งตื่นขึ้นมา กองไฟดับมอดสนิท พรานนำทางรีบไปเขย่าปลุกหนุ่มทั้งสี่ให้ตื่นขึ้น พอพรานนำทางเขย่าปลุกเท่านั้น ทุกคนก็สะดุ้งตื่นขึ้น พร้อมกับร้องออกมาด้วยความตกใจไม่เป็นภาษา แต่เมื่อพรานนำทางให้ตั้งสติ และทุกคนตั้งสติได้ ก็มองไปรอบๆลานหินนั้น ทุกคนรีบเก็บข้าวของ เตรียมเดินทางกลับออกจากป่านี้ไปในทันที ก่อนที่จะมืดค่ำเสียก่อน เมื่อพร้อมแล้ว พรานนำทางก็รีบพาเดินย้อนกลับออกไปจากป่าทันที แต่ก่อนที่ทุกคนจะเดินไปพ้นลานหินนั้น ทุกคนก็มองเห็นต้นคูนใหญ่ ออกดอกเหลืองอร่ามงามตา ต้นใหญ่หลายคนโอบ ตั้งตระหง่านอยู่ข้างหน้า เมื่อมองไปรอบๆ ทุกคนก็เห็นต้นตะแบก ต้นพยอม และต้นตะเคียน ทุกต้นล้วนใหญ่โตมหึมา อวดฟ้าท้าดินอยู่รอบๆบริเวณลานหินนั้น และที่ทำให้ทุกคนตกใจอีกก็คือ เมื่อมองไปทางโขดหินที่อยู่ทางหัวนอน เยื้องออกไปทางขวามือของพวกเขา มันคือกอกล้วยตานี ต้นใหญ่กว่าโคนขาผู้ใหญ่สามคนรวมกันซะอีก ชูยอดชูใบสูงตระหง่านต้านลมอยู่ ทั้งห้ามองหน้ากัน แล้วก็รีบเดินทางออกมาจากป่านั้นทันทีครับ เมื่อทั้งห้าเดินอย่างรีบเร่งหายเข้าไปในป่าใหญ่ข้างหน้าแล้ว ก็มีเสียงของหญิงสาวคุยกันขึ้นว่า แหม ปีนี้พวกเราต้องโชคดีแน่ๆ อยู่ดีๆก็มีคนมาให้หลอก แล้วก็มีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาอีกว่า จริงๆแล้วเราน่าจะได้หลอกวันส่งท้ายปีนะ อยากหลอกคนข้ามปีบ้าง เมื่อพูดจบก็มีเสียงหัวเราะใส่กังวานของหญิงสาวทั้งห้า ดังสะท้อนไปทั่วทั้งป่าใหญ่แห่งนั้น แล้วป่าแห่งนี้ก็ยากที่จะมีผู้คนย่างกรายเข้าไป มีก็แต่พระธุดงค์ผู้มีตบะฌานแก่กล้า ไม่งั้นก็เป็นฤาษีชีไพรเท่านั้น ที่ผ่านเข้ามาบ้าง ซึ่งทั้งห้านางก็มักจะมาตักบาตรทำบุญกับพระ ผู้มีบารมีสูงอยู่เป็นประจำ ส่วนชาวบ้านนั้น เมื่อทั้งห้าคนออกมาจากป่า แล้วเล่าเรื่องที่พวกตนเจอให้ฟัง ก็ยิ่งเพิ่มความกลัวให้กับป่าแห่งนั้นอีกเป็นเท่าตัว และหลักฐานที่ทำให้ชาวบ้านเชื่อทั้งห้าคนอย่างสนิทเลยก็คือ ผมบนหัวของทุกคนที่ออกมาจากป่าแห่งนั้น ตั้งโดเดชี้ฟู แสดงถึงขนที่ลุกชูชันไปทั่วทั้งตัวเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้เด็กๆฟัง เพื่อความเพลิดเพลิน ในวันว่างวันหยุดครับ คลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าสนุกๆ หลอนๆ น่ากลัวน่ากลัว มาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ให้กำลังใจช่องไทยสาระแน กดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ